เธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่านมาเจอกันดอกไม้เธอแป๊บเดียวเธอปล่อยมือจากมายืนตัวสั่นเธอบันนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังยังน่ารักไม่เคยเป็นแบบรักเลยสักนิด
ดีก่อนนะคนที่เธอจะไป I wanna keep ต้องคิวอยู่ริม
หาดทรายให้ยินแล้วจากไป
แต่ไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงา
ความไปถึงก็ผ่านลายแล้วก็ผ่านไป
มันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นน่ะเมื่อไหร่จะลงมาตอนย้อนตอน
ตอนย้อน
ตอนย้อนตอนย้อนตอน
ย้อน
เข้าไปใน ที เอส มารีแล้ว แล้วกูเข้าไปตะโกนมีแมปอยู่ด้วยแล้วมันก็แบนกูทิ้งไอ้เหี้ย
อ้าวโอ้สวัสดีครับผมแจ็คแบบโหอยากจะด้วย
สวัสดีครับ
อยากโดน
สวัสดีครับ
สัตว์ อยากโดนแทงแล้วไปโผล่ลงไป
เฮ้ยเฮ้ยอยากคันในงานบวช
เบบี
เข้ายังเล็กห้อง
เธอทำให้ฉันนั้นว่างเปล่า
ลงวอลมันก่อนเลย
เข้าไปวอร์ม
อยากกลับไปบอที่พัทยาเจอกันอีกทีก็ลบก็ลามองถึงนาฬิกาเราจะ
สจสร้างห้อง
อะ
สร้างห้องสร้างห้อง
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นแป๊บนึงปาลีไฮ เจอกันที่ปาลีไฮ Tell me why เดี๋ยวไม่เธอดูจังสวย ไม่ว่ายังไงก็ตามเธอต้องสวยและต้องดูดีไปก่อนลิปสติกของเธอกระเป๋าต้องแพงไว้หน่อยเออ ไปต่อวะใจเออมันง่ายเออใจเออง่ายเด้อ อ๋อ โอ้เริ่มเข้าใจเขาเข้าไวโตเธอเหมือนกี่ผ้ามันก็กี่ใบโพเอาเรื่องราวของผมไปโพในปีแต่ก็อยากกี่ไพโซ อะไรวะ
ต้นฉบับช่วยกูด้วย
ตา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 กูร้องมั่ง
อืมเอาดิ อย่าบิ้วไม่นะไอ้สัตว์
มึงมึงอยู่บ้านกับใคร
เอาเฮ้ยกล้วยเอากล้วยเป็นผู้หญิงแล้วเหรอเหี้ย
ห้องพูดอะไร
กล้วยแค่ตัวจูน
เอากล้วยใช้ auto-tune ไอ้เหี้ยดัดเสียงเอาซะเหมือนเลยเหี้ย
เออเหมือนเหมือนชิบหาย
เหมือนจัดเลยเหี้ย
เริ่มพัดมาแล้ว
อยู่บ้านดี
ลมเอ่ยลมเจ้าพา
เฮ้ย
พัด
เฮ้ย
พาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป
กันตอน
เฮ้ย
ก็ทำให้ฉันรู้ตัวว่า ไม่มีทาง
เขาอยู่ที่ไหน
ดูแลเธอ
มา
ก็แค่คนธรรมดา มันแค่อยากมีน้ำตา ให้ครอบครองไม่ได้ดูตัวเองเลย ทบทวน
เฮ้ยอย่า
ตา เราตัวใจอยู่หรือเปล่า เราเธอมาตั้งนานแล้ว อะไร
เอ้ย
เธอ เสียง
ใครไม่เคาะประตูไว้ ใครไม่เคาะประตูไอ้เหี้ย
ไอ้เขาประตูไว้
ไม่ได้คิดตัวละ
ไอ้เหี้ย ยังไม่หยุดไอ้เหี้ย อ่ะ อ๋อแป๊บนึงครับกำลังเปิดให้ครับเปิดเปิดครับ เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
เสียน้ำตา ฉันโอ โรฉันนั้นรอไม่ราและฉันก็เดินออกมาทิ้งทิ้งกับฉันแล้วก็มีน้ำตา
ไอ้เหี้ยประตู ประตูพังแล้วไอ้เหี้ย อย่าบอก
แล้วมึงจะพูดอะไรไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงจะเข้าประตูนี่เหี้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไร
โอ้ยประตูพังไอ้เหี้ย ไอ้สัส เฮ้ยกูร้องเพลงอะไรฟัง ไอ้เหี้ยอยู่ดิ เฮ้ยกูจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง จุกกิบายจุกกิบาย in the full more Oh I know I know in the full oh I know
ว้
ไอ้เหี้ยนี่มึงหยุดเคาะประตูดิ คุณหมอครับคุณหมอครับ คุณหมอครับคุณหมอครับ
ว่าว่าว่าเรียกหมอเหรอ
คุณหมอครับ
โอ้โหเหี้ยไม่คุณภาพไปสัตว์
อะอะไรนะ
ไม่คุณภาพไปเหี้ย
ในในระดับไอ้เหี้ย
ครับ
ไม่ยี่สิบบาทไอ้เหี้ย
ดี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 
เฮ้ย มึงอย่าเคาะทำเหี้ยเหี้ย มึงหยุดเคาะดิเหี้ย
จริงด้วยไอ้ชาม
คุณหมอครับ
มึงมึงมึงเราตบมุกนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าไอ้จะเล่นมุก
อ่าอ่า
มาม่าอะไรเผ็ดที่สุด
มาม่าใส่พริก
ผิดยอมหรือยัง
ยัง เออมาม่า สัตว์
ยังไอ้เหี้ย
ใจเย็นดิ เออ
มาไอ้
มาม่า
จุ่ม
มาม่าไม่ใส่ผัก
ยังเอ้ยไม่ใช่ผิด
มาม่าอะไรเหรอ
มาม่าจุ่มมาม่าฮะมาม่า เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูต้องขึ้นด้วยไอติมไม่ใช่เหรอวะ
ไอติม
เออเออเหี้ยไอติม
เอาตบดิตบดิ
เอาช้าไอ้เหี้ย
เอาเลย
มึงกองตังเลยไอ้เหี้ยมึงกองหลับไปสัตว์ ไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย
ไม่มันมันไม่หาไงมันต้องตบทีหลังช้าๆดูจะได้หา
อ๋อ อ๋ อ
เออมันไม่หาไง
เป็นมุกเป็นมุก
มามามา
ตาย
ต่อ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 
ปลาอะไรแป๊บเดียวตาย
ปลาหยุด
ผิดปลาหัวพ่อมึงอ่ะ
ไอ้สัตว์ดิ
เอาเอาเอา เริ่มต้นแอปพลิเคชันใหม่เพื่อเล่นไฟล์เพิ่ม
เอาไอ้สัตว์แล้วฉาบกูไปไหนอะไอ้เหี้ย
เอา
คุณหมอครับ คุณหมอครับ
ปลาปลาอะไรเผ็ดที่สุด
อ่าปลาไม่ใส่พริก
ผิดยอมหรือยัง
ยอมแล้ว
ปลาหัวพ่อมึงตกถังพริกไอ้ควาย
คุณหมอครับ อ้าว
แล้วใครเป็นปลา
ไม่มีใครเล่นเลยไอ้เหี้ย ไม่มีใครเล่นกับมันเลย
ไอ้สัตว์
ไอ้มึงตายมึงตาย
ตายตายไอ้สัตว์ตาย
โอ้ ยเกียร์เจ็ดนาทีได้เลย
เฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูร้องเพลงอะไรให้ฟังเอาวะ
เอาเดี๋ยวดิ
เออ
I'm begging, begging you Put your hand out, baby. I'm begging, begging you.
โนเปาโลลินดาวเนทีวีดาโกยโน
เกม